สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำบัวลอยทรงเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาเผือกมันฟักทองของเราไปนึ่งให้สุก แล้วนำไปนวดกับแป้งข้าวเหนียว จะได้สีตามที่เราต้องการเลยค่ะ ที่ทำก็จะมีสีม่วง จากมันม่วง สีเหลืองจากฟักทอง สีขาวจากเผือก แล้วก็สีส้มจากมันแครอทนะคะ เราเอามาปั้นเป็นลูกๆแบบนี้ ก่อนที่เราจะเอาไปลวกเราก็จะมาร่อนแป้งออกให้หมดก่อน แล้วเราค่อยเอาลงไปลวกในน้ำร้อนจัด น้ำเดือดจัดนะคะ สีที่ทำก็จะเป็นสีธรรมชาติล้วนๆเลย สีออกมาก็จะสวยน่ารับประทาน จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียมน้ำกะทิของเรานะคะ ก็จะมีหัวกะทิ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ ใช้กะทิกล่องก็ได้ หรือว่าจะเป็นกะทิสดก็ได้นะคะ แล้วก็จะมาเตรียมเครื่องของเราก็จะมีฟักทองลวก เผือกลวก แล้วก็มะพร้าวอ่อนหั่นเป็นเส้น น้ำเดือดแล้วเราก็เอาบัวลอยที่เราทำไว้ลงมาลวก ก่อนลวกก็ร่อนแป้งออกให้หมดนะคะ พอลอยขึ้นมาก็จะได้สีบัวลอยสวยๆแบบนี้ นำไปใส่ในน้ำกะทิของเรา น้ำกะทิที่เราทำไว้ ใส่เครื่องลงไป มะพร้าวอ่อน ฟักทอง แล้วก็เผือกที่เราลวกไว้ ก็จะได้บัวลอยทรงเครื่องน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชม กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ